คือในตอนแรกนะปีนี้จะต้องเป็นปีทองของพวกเราปรากฏว่า โควิดมาเราโชคดีมากๆที่เราวางแผนไว้ก่อนแล้วนั่นคือการทำ
ขอดูหน่อย
ต้องเอาแหวนสวย
ประกัน กับ TQM
อันนั้นนะอันใหญ่อะ
ใหญ่อย่างนี้
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังจะได้รับการฉีดวัคซีนไงแต่มันมีสถานการณ์ที่บางคนที่ได้รับวัคซีนแล้วมันมีอาการแพ้ไม่น่าเชื่อนะว่า TQM เขามีประกันให้สำหรับคนที่แพ้
คิดเร็วคิดก่อนยังนึกไม่ถึงเลยว่ามี
TQM ยอดเยี่ยมเลยฮะประกันโควิด -19 ซื้อไว้อุ่นใจกว่าใครเป็นใครแพ้เราจ่ายประกันภัยโควิด -19 พิเศษเพิ่มความคุ้มครองแพ้วัคซีนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.tqm.co.th หรือ Line TQM Insurance Broker หรือโทร 1737
ตลอด 24 ชั่วโมง